ครับ สวัสดีครับ วันนี้ sale ตั้มมาที่โกดังบางนานะครับผมคุณลูกค้า รถยนต์เป็นรถยนต์หมดสัญญาเช่าจากอาคเนย์แคปปิตอลนะครับผม sale ตั้มมาดูสต็อกให้นะครับผมคุณลูกค้า ตอนนี้รถยนต์ก็ทยอยออกไปเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ และก็มีรถยนต์ทยอยเข้ามาด้วยนะครับผมคุณลูกค้า ตอนนี้ Toyota Corolla Altis ปี 18 19 ตอนนี้ก็ถือว่าเข้ามาเยอะนะครับผมคุณลูกค้า ถ้าคุณลูกค้าสนใจก็สามารถ add ไลน์หน้าโปรไฟล์ sale ตั้มได้นะครับผม รถยนต์เราซื้อสดเราไม่มีเก็บ VAT เพิ่มนะครับผม ถ้าจัดไฟแนนซ์ จัดได้เต็มฟรีดาวน์นะครับผมคุณลูกค้า คุณลูกค้าสนใจรุ่นไหนอยู่ก็สามารถทักทาย sale ตั้มได้นะครับผม รถยนต์เรามีตรวจเช็ค ศูนย์ทุกคันนะครับผมคุณลูกค้า ถ้าสมมติว่าคุณลูกค้าซื้อรถไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องประวัติเช็คศูนย์ขึ้นเลยนะครับผมคุณลูกค้า ถ้าสนใจก็ทักทาย sale ตั้มได้นะครับผมคุณลูกค้าครับ รถยนต์ จะมีปรับราคาพิเศษให้กับทางคุณลูกค้านะครับผมคุณลูกค้า เดี๋ยวมี ราคาพิเศษให้ sale ตั้มมารีวิวให้นะครับผม บรรยากาศยามเลิกงานครับผมคุณลูกค้า sale ตั้ม มาทำงานทุกวันนะครับผมคุณลูกค้าสนใจก็ทักทาย sale ตั้มได้เดี๋ยว sale ตั้มดูแลให้นะครับ sale ตั้มจะพยายามรีวิวไว้ให้เรื่อยๆนะครับผมทั้งโกดังบางนาแล้วก็เทพารักษ์นะครับผมเผื่อ ถูกใจคุณลูกค้าสักคันนะครับผมคุณลูกค้า ว่างๆลองเข้ามาดูรถยนต์ได้นะครับผมคุณลูกค้าครับเผื่อถูกใจหาไว้ใช้งานสักคันนะครับผมเรามีทั้งกระบะทั้งรถเก๋งนะครับ เดี๋ยว sale ตั้มขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะครับผมวันอื่นเดี๋ยว sale ตั้มมาหาคันสวยๆมารีวิวไว้ให้นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ